เล่นการพนันนะครับชัดเจนความโลภคือถ้าใครจงใจซื้อหวยเพื่อให้ไม่ถูกนะซื้อไปเลย คือรู้แน่งวดนี้ไม่ออกอันนี้แน่ที่หมดตัวซื้อไปเลย คือมันไม่โลภไงคืออยากจะจ่ายเงินออกไปแต่ว่าที่เราซื้อเพราะอะไรเพราะเราโลภเราอยากได้อยากเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็ความโลภเนี่ยเป็นกับดักกับดัก ดังนั้นการพนันอันตรายไม่คุ้มต่อให้ได้หรือไม่ได้ก็ไม่คุ้ม เพราะว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเชื้อโรคเรื้อนแห่งความโลภมันเข้ามาในใจแล้วมันจะเริ่มโลภอย่างอื่นมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นพระคัมภีร์บอกอย่าโลภชัดเจนนะครับดังนั้นไม่คุ้มครับไม่คุ้มมีอาจารย์คนหนึ่งผมเห็นเขาทำแล้วประทับใจมากเลยหายสนิทเลยครับมีพี่คนหนึ่งเขาก็ ชอบซื้อหวยชอบอะไรเงี้ย อาจารย์บอกอยากจะเลิกไหมอยากโอเคอาจารย์เป็นคนของพระเจ้าใช่ไหมอ๋อนี่ง่ายๆมานี่มานี่ก็นั่งลงด้วยกันนะครับแล้วก็อาจารย์ก็อธิษฐานให้ข้าแต่พระเจ้าตั้งแต่นี้จนวันตายขอให้เขาซื้อหวยไม่มีวันถูกเลย <laughs> หมดกัน <laughs> คนนั้นเลิกเลยเพราะว่ายังไงก็ไม่ถูกเราจะซื้อทำไม <laughs> ก็แผนนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แทงบอลใช่ไหมครับนี่ความโลภ เดี๋ยวมันจะมากขึ้นมากขึ้นจนในที่สุดเขาเรียกว่าติดบ่วงแล้วอ่ะติดบ่วงมันต้องไปปล้นคนไปจี้คนไปขโมยของคนมาเพื่อจะไปใช้หนี้เชื้อโรคเรื้อนมันเป็นยังไงมันลามได้อันตรายรีบล้างออกก่อนดีกว่า